สวัสดีครับผมกลับมาอีกแล้วกับเล่านะครับ Saint Seiya Lost Canvas เล่มที่6จงอยู่อย่างเข้มแข็ง ใครยังจำกันได้ผมในตอนที่แล้วเนี่ยฮาเดสบุกมาถึง Sanctuary เลยนะครับเรียกได้ว่ามาถ้าจะแบบตี scope ให้ชัดเจนเลยอย่างเงี้ยถ้าจำภาคแรกกันได้จะมีนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาของ12ปราสาทถ้าเวลาหมดลงอาเทนาในภาคหลักจะตายอะไรอย่างเงี้ยที่โดนจับมานี่แหละฮาเดสโผล่มาตรงนั้นเลยครับเรียกได้ว่าโผล่มา ใกล้ในส่วนของตัววิหารของอาเทนามากๆเลยนะครับพอโผล่มาแล้วเสร็จปุ๊บครับ หลังจากที่โผล่มาเนี่ย อาเทนาเองก็เรียกได้ว่า ทักทายตัวของฮาเดสนะครับเรียกว่าพี่ยังเรียกว่าพี่อโลนอยู่ ฮาเดสบอกแบบเราไม่ใช่พี่ละเราแบบเราเป็นฮาเดสอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ยังบอกว่าแบบเนี่ยทำไมต้องแบบมาแบบยังเรียกว่าพี่หรืออะไรเงี้ยทำไมต้องแบบ เรียกว่าไงมีความเป็นคนอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ย พอเป็นอย่างเงี้ยมันก็ทำให้อาเทนาเองหรือว่าตัวซาชาเองที่แบบรักพี่ของตัวเองมากอย่างอโลนเนี่ยก็ค่อนข้างเสียใจทีนี้ปุ๊บเหล่าเซนครับหลายๆคนก็รู้แล้วแหละว่าการมาถึงของฮาเดสเพราะคอสโมมันยิ่งใหญ่มาก ก็ตัวฮาเดสเองครับก็จะทำให้พวกโกเซนเนี่ยในละแวก12ปราสาทนั้นน่ะ ไม่สามารถเดินได้เลยเหมือนมีอะไรหนักๆถ่วงขาไว้เลยคือถ้าเป็นดราก้อนบอลก็เป็นห้องแรงดึงดูดอะทำให้แรงดึงดูดมันมากขึ้นนั่นเองครับตัดกลับมาครับผมที่อังเดบารันเนี่ยก็ยังอยู่ใกล้ๆตัวฮาเดสคืออังเดบารันอ่ะเดินขึ้นมาหา อาเทนานะครับก็เรียกว่ามาใกล้ระดับหนึ่งเลยสำหรับตัวฮาเดสแต่อังเดบารันเองก็โดนดึงขาจนแบบลุกไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ อีกคนหนึ่งที่โดนดึงขาด้วยที่ขึ้นมาพร้อมกับอังเดบารันคือชิจิฟอร์สเนี่ยเรียกได้ว่าก็โดนดึงเหมือนกันครับแต่ พอหันมาอีกทีนึงระหว่างที่อาเทนากับฮาเดสตีฝีปากกันอยู่นั่นเอง ตัวของอังเดบารันก็เห็นชิจิฟอร์สครับว่าชิจิฟอร์สเนี่ยสามารถลุกแบบฝืนน่ะจนลุกขึ้นมาได้สำหรับอังเดบารันเองยังรู้สึกว่าตัวเองยังเอาไม่ไหวเลยสำหรับพลังนี้แต่ชิจิฟอร์สอ่ะ สามารถฝืนจนขึ้นมาได้ครับและชิจิฟอร์สก็ง้างคันศรทองของตัวเอง จะยิงไปที่ฮาเดสซึ่งฮาเดสก็บอก เจ้าเป็นใครอ่ะคิดว่ามาเล็งข้าที่เป็นแบบเทพอย่างเงี้ย แล้วก็ชิจิฟอร์สก็ได้ยิงศรทองนั้นออกไปซึ่งศรทองนั้นอ่ะฮาเดสทำให้มันวนกลับมาแล้วก็ปักไปที่ชิจิฟอร์สครับทำให้ชิจิฟอร์ส เรียกได้ว่า แน่นิ่งไปในทันทีเลย นะครับ ตัดกลับมาครับพอในระหว่างการตีฝีปากนั้นอยู่นั่นเองนะครับจากการที่ชิจิฟอร์สโดนศรของตัวเองยิงเข้าไปอาเทนาก็ได้ระเบิดพลังครับพอระเบิดพลังเสร็จปุ๊บทีเนี้ยมันก็มีมิติช่องว่างเกิดขึ้นมาซึ่ง นั่นคือการมาของเพกาซัสนะครับพร้อมกับลูกประคำที่อัศมิถาเป็นคนทำให้ตั้งแต่ใน part ที่แล้วเนี่ยมาด้วยนั่นเองแล้วก็มาครับทีเนี้ยมันเป็นครั้งแรกที่3คนนะเทนมะซาชาอโลน ได้เจอหน้ากันอีกครั้งตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้เมื่อหลายปีก่อน ในการกลับมาเจอครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นการเจอที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละ ในการเจอครั้งนี้ต่างคนก็ต่างแบบอยากได้ตัวเองในอดีตกลับมาซึ่งบอกว่ามันก็คงจะเป็นไปไม่ได้แหละที่ให้อดีตมันย้อนกลับเข้ามาครับแต่ก็หลังจากที่ทำคำสัญญาในการมาเจอกันจนครบเนี่ยเทนมาก็สัญญาใหม่ว่า งั้นถ้ามันจะลำบากมากเนี่ย ในการเจอกันในแบบนี้เดี๋ยวมันจะเป็นคนที่ไปตามลาวีฮาเดสเองนะครับถ้าใครยังจำกันได้อโลนเคยช่วยหมาเอาไว้ในตอนแรกนะแล้วที่เรามีรูปหมาตัวนั้นน่ะก็วิ่งออกมาแล้วหมาตัวนั้นก็ได้กลายเป็นเซอร์เบรัสนะครับอันนี้ได้เจอกันไปในตอนยมโลกรอบหนึ่งแล้วนั่นเอง อ่ะและหลังจากนั้นครับหลังจากที่เริ่มตีฝีปากเริ่มมีการกระทบกระทั่งคือ ตัวฮาเดสเองก็บอกว่าเทนมาไม่มีวันทำอะไรได้หรอกเพราะว่าตัวเองเป็นเทพเจ้า และแบบไม่มีใครแบบจะมาทำอะไรได้ด้วยแบบพวกเซนต์เนี่ยเป็นแค่คนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นครับในวิหารของอาเทนาเนี่ยก็ได้มีวงแหวนที่พื้นโผล่ขึ้นมาครับซึ่งพอมาดูอีกทีเนี่ยก็เป็นยันขึ้นมาแล้วก็เป็นตัวหนังสือที่เขียนว่าอาเทนาอันเนี้ยเป็นกับดักที่ถูกติดตั้งไว้โดยเคียวโกนะครับเคียวโกเซสนั่นเองนะเคียวโกเซสเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า ก็ตัวเองนี่แหละเป็นคนติดตั้งเอาไว้ซึ่งก็ไม่คิดหรอกว่าฮาเดสอ่ะจะบุกมาถึงนี่เหมือนกันแต่ยังไงแบบก็ติดตั้งเผื่อไว้ก่อนเผื่อมันได้ใช้งานแต่ก็ ไอตัวของยันอันเนี้ยก็ต้องบอกว่า ทำอะไรตัวของฮาเดสในชาตินี้ได้ไม่เท่าไหร่เนื่องจากว่าฮาเดสก็พูดมาว่าอ๋อเจ้านี่เองเด็กน้อยเมื่อ200กว่าปีก่อนก็ทำให้รู้ว่าเคียวโกคือผู้รอดชีวิตจากเมื่อสงครามศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่แล้วมา แล้วก็บอกว่าเนี่ยยันขนาดเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้เหมือนตอนนั้นหรอกก็แค่ทำให้แบบฮาเดสอะ ล้มลงนิดหน่อยนั่นเองแล้วก็แบบเจ้าเนี่ยแบบ เรียกได้ว่า ข้างไงอะถือวิสาสะอะไรมาทำให้แบบเทพเจ้าต้องแบบก้มหัวให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ฮาเดสเองแบบต้องคุกเข่าลงไปอะไรอย่างเงี้ยถือวิสาสะอะไรต้องมาคุกเข่าให้ และทีนี้เซสก็บอกให้อาเทนาครับทำการวาร์ปวิหารของตัวเองไปซึ่งที่ที่วาร์ปไปเนี่ยเป็นที่ที่ ผนึกดาวมารคือเซสก็กะว่าถ้ามันมาจริงอ่ะก็คงแบบได้โอกาสก็คงจะเอาคว้าโอกาสในการผนึกตัวของฮาเดสไปเลยนะครับในระหว่างที่กำลังจะสู้กันนั่นเองครับ แพนโดล่านะครับแพนโดล่ากลับมาอีกแล้วตัวของแพนโดล่าเองเนี่ยก็รีบตามมาช่วย ในตัวของฮาเดสครับซึ่งก็จะมีตัวฮาเดสเนี่ยจะมีราชรถแล้วจริงๆจะมีตัวนึงที่ตามมาไอตัวที่พาไปในไอตัวที่เป็นสเปกเตอร์ที่จะไปฆ่าสมิธานนั่นแหละนะครับก็ขออภัยตัวนั้นอย่างที่บอกคือหารูปมันค่อนข้างยากจริงๆอ่ะพอแพนโดล่าโผล่เข้ามาครับก็จะมาเชิญองค์ฮาเดสเนี่ยกลับซึ่งก็มีการตีฝีปากกับอาเทนาอีกนิดหน่อยนะครับก็ ถ้าวางไว้จริงๆเนี่ย ตัวของฮาเดสเนี่ย ที่มาจุติในร่างมนุษย์เนี่ยจะต้องมีแพนโดล่าเป็นพี่สาว ซึ่งจริงๆก็ไม่มีใครได้รู้จักแพนโดล่าเท่าไหร่หรอกแพนโดล่าคือ ผู้หญิงที่เกิดจากความชั่วร้ายนะครับผู้หญิงที่ปลดปล่อยความชั่วร้ายแล้วก็จะมีศักดิ์เป็นพี่สาวของฮาเดสทุกครั้งไป แต่ทีเนี้ยพอมาเกิดในชาติเนี้ยกลับกลายเป็นว่าตัวฮาเดสดันมีน้องสาวและน้องสาวเป็นอาเทนาแพนโดล่าก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะชิงชังในตัวของซาชามากพอสมควรประมาณว่าเนี่ยจะเกิดมาเป็นน้องเขาทำไมแกวางแผนอะไรอยู่อาเทนาคือก็เป็นการตีฝีปากกันเล็กน้อยหลังจากนั้นครับก็เรียกได้ว่า มีการต่อสู้กัน ในระดับหนึ่งซึ่งตัวเทนมะเองนั่นแหละที่เป็นคนต่อสู้นะครับแล้วก็เทนมะเองก็พยายามทุกอย่างครับแล้วก็ได้ให้สัญญากับอาโลนอีกครั้งว่า หลังจากนี้คือ ไม่ว่าอาโลนจะไปที่ไหน ตัวเทนมะเองจะตามไปทุกที่จะตามไปรังควานทุกที่ จนกว่าแบบจะตายไปข้างหนึ่งอะอะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง แน่นอนครับว่าเพกาซัสมันคือสัตว์คู่ใจของอาเทนาอยู่แล้ว นะ แล้วก็ทีนี้ ในระหว่างการต่อสู้นั้นน่ะ ก็เทนมะเนี่ยก็จะเรียกว่าจะต่อสู้ไปก็นัวๆนะก็จะต่อยได้อยู่แล้วเสร็จปุ๊บนะครับในตัวของฮาเดสเองนะครับก็มีอีกตัวหนึ่งครับที่อยู่ในเงา นั่นคือตัวของเบฮิมอสนั่นเองนะสเปกเตอร์ตัวนี้ชื่อว่าเบฮิมอสนะครับรูปอาจจะไม่ใช่ตัวนี้เป๊ะๆนะแต่ว่าขอให้ดูเป็นชุดเกราะไปแล้วกันตัวเบฮิมอสเองเนี่ยซ่อนอยู่ในเงาของฮาเดสครับตามคำสั่งของตัวแพนโดล่าซึ่ง พอหลังจากผ่านตรงนี้ไปเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า พอฮาเดสกลับไปฮาเดสก็ถามแพนโดล่าว่า เป็นคนส่งเบฮิมอสมาอยู่ในเงามันตลอดเลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวของ ฮาเดสเองก็บอกว่า แบบเหมือนตัวเองอะถูกขังอยู่ในกรงทองอะไรอย่างนี้แต่ก่อนจริงๆอะในระหว่างการต่อสู้กันเนี่ยก่อนที่ฮาเดสจะกลับไปฮาเดสได้ทิ้งของขวัญอันใหญ่เอาไว้ครับอันหนึ่งก็คือ Lost Canvas นั่นเองถ้ารูปนี้นะครับมันจะเป็นรูปที่ลอยอยู่บนฟ้าเลยถ้ารูปนี้ถูกสร้างถูกวาดเสร็จเมื่อไหร่ ทุกคนบนโลกจะตายทั้งหมดนะครับก็คือเราเรียกว่าเป็นท่าใหญ่เลยก็ได้แต่ต้องใช้เวลาในการวาด อ่ะ พอหลังจากจบเหตุการณ์นี้ครับตัดกลับมาที่แซงทูรี่คือเหล่าเซนเนี่ย ก็สู้กันยับไปพอสมควรนะครับก็เลยต้องมาเก็บพวกซากปรักหักพังอะไรเงี้ยเซนก็มายกทรงยกเสานะครับก็ตัวเทนมาเองก็ใจลอยอะไรไปเรื่อยครับจนโดโกนะครับโดโกก็เข้ามาชวนคุยนะเรื่องที่แบบ อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ถามไปเรื่อย ตัวของเทนมาเองก็จะเล่าให้ฟังว่าเทนมาเคยเจอชิจิฟอสนะ เคยเจอชิจิฟอสมาแล้วครั้งหนึ่งแต่แบบจริงๆอยากคุยกับชิจิฟอสแต่ก็ ไม่มีโอกาสที่จะได้กลับไปคุยกับชิจิฟอสแล้วเพราะตอนนี้ชิจิฟอสอะ เรียบร้อยแบบว่าเรียบร้อยไปแล้วโดนสลบไปคือจะบอกว่าสลบไปก็ไม่ถูกอะ ในการโจมตีที่ฮาเดสโจมตีใส่เนี่ยเขาบอกกันว่ามันจะเป็นการโจมตีระดับวิญญาณทำให้ชิจิฟอสอะ มันไม่ได้เป็นและชิจิฟอสก็ไม่ได้ตาย คือมันอยู่ในระหว่างกึ่งกลางพอดีอะอารมณ์เหมือนตอนที่ ตัวของเทนมะไปถือที่แดนสนธยามันแต่ว่ามันก็อันนั้นมันเกือบจะตายแล้วไงแต่ชิจิฟอสเองก็เป็นเหมือนไปถูกขังเอาไว้อยู่อย่างนั้นมากกว่านะครับก็นั่นแหละก็อยากเจออะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็คุยกันได้ประมาณนึงครับทีเนี้ย ตัวของลูกศิษย์ของอังเดบารันหรือแอสการ์ดเนี่ยก็มาเรียกทั้งสองคนไปหานะครับตัดกลับมาที่ฮาเดสครับฮาเดสก็ เรียกได้ว่า ก็ทีนี้ถูกขังอยู่ให้วาดภาพนั่นแหละนะครับถูกขังอยู่ใน สถานที่ ในวิหารนั้นนะครับจริงๆก็จะมีตัวของแพนโดล่าเองที่ เป็นคนดูแลแล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ย ตัวแพนโดล่าเนี่ยก็กำลังแบบ ครุ่นคิดอยู่ว่าแบบฮาเดสไปทำไมมีเหตุผลอะไรที่ตัวฮาเดสต้องไปถึง Sanctuary หรือและเหตุผลอะไรที่ทำให้ไป หลังนั้นปุ๊บไอตัว specter ที่อยู่ข้างไอแพนโดล่าตลอดนั่นแหละก็รู้สึกได้ครับมีการปรากฏตัวของสองคนครับ ก็คือฮิปนอสกับธนาทอสนั่นเองก็เป็นเทพแฝดนะครับซึ่งก็บอกแพนโดล่าไหวเปล่า เนี่ยอุตส่าห์ทำไปให้ต้องเยอะแล้วอะ ถ้ามันไม่ไหวอะ เดี๋ยวอย่าให้เทพต้องมาลงมือเองสองคนนี้เป็นเทพนะบอกไว้ก่อนฮิปนอสกับธนาทอสเป็นเทพไม่ใช่ specter นะเป็นขั้นเป็นเทพเลยถ้าคือระดับเป็นลูกน้องฮาเดสอะเอาง่ายๆฮิปนอสธนาทอสและสองคนนี้ค่อนข้างจะมีบทสำคัญในอนาคตด้วยถ้าใครจำกันได้ ในช่วงแรกในช่วง part แรกๆเนี่ยฮิปนอสก็เป็นคนที่เคยโผล่มาแล้วเช่นกันนะครับ อ่ะทีนี้ ตัวของฮาเดสเองก็ถูกขัง ให้วาดรูปนั่นแหละห้ามออกทีนี้มึงห้ามออกเลยนะครับแล้วก็ตัวแพนโดล่าเองก็ขวดเสียเลยพอแบบพูดอย่างนี้เหมือนแบบทำให้ตัวเองอ่ะดูเหมือนเป็นคนที่ดูแลท่านฮาเดสไม่ได้แล้วก็ตะโกนเลยมีใครพร้อมจะไปแบบฆ่าเทนมะให้ได้มั่งเพราะว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นเพราะเพกาซัสก็ได้นะครับก็มี2คนครับที่เป็น specter อาสานะครับตัวซ้ายเนี่ยมันเป็นแบทวินดอมนะครับ นะวิมมันอ่านวิมดอมหรืออะไรวินดอมหรือวิมดอมเนี่ยแล้วก็อีกตัวทางขวาเนี่ยจะเป็นมันจะชื่อว่าดูลาฮันนะครับก็2ตัวนี้อาสาไปที่ Sanctuary ครับเพื่อจะไปฆ่า ในส่วนของเพกาซัสที่อยู่ที่ Sanctuary ตอนนี้นั่นเองตัดกลับมาที่ Sanctuary อีกครั้ง อังเดบารันอัสการ์ดนะครับทอรัสอัสการ์ดสิจะเรียกว่าอังเดบารันอัสการ์ดก็ผิดทอรัสอัสการ์ดนะครับผมก็เดินมาครับเดินมาที่ปราสาทราศีกัน ซึ่ง ขออธิบายก่อนจากการต่อสู้ใน part ที่แล้วผ่านมาอัสการ์ดสูญเสียตาไปข้างหนึ่งนะครับถ้าจำไม่ผิดจะสูญเสียตาข้างซ้ายนะ อัสการ์ดเนี่ยก็มาที่ราศีกันก็ราศีที่เป็นปราสาทของอัสมิถานั่นแหละ แล้วก็มานั่งชวนอัสมิถาคุยนิดๆหน่อยๆก็แบบ แบบ ก็มาเสียใจแสดงความเสียใจแล้วก็นั่งชวนคุยเหมือนคนคุยกับ ป้ายหลุมศพนั่นแหละ นะก็แบบ อัสการ์ดก็บอกว่าอยากเห็นอัสมิถาที่อยู่ในแล้วแบบที่ได้เข้าร่วมสงครามแบบจริงๆอ่ะว่าพลังอ่ะมันจะขนาดไหนคือ อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็นั่นแหละ มันก็นะก็แบบเหมือนแบบมาชวนคุยอะครับ เอาง่ายๆแล้วตัวเองก็เดินออกมานะครับพอเดินออกมาเสร็จปุ๊บนะก็ในช่วงนี้ตัวของอังเดบารันเองก็จะมาฝึกให้กับตัวของ เทนมะ ซึ่งพอโดโกมันฝึกไปเยอะแล้วลองไปฝึกกับโกเซนคนอื่นมั่งนะครับเอาจริงๆก็โดนเกตฮอนเข้าไปเทนมะก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะโอเคทีนี้ก็ตัดกลับมาครับพวกลูกศิษย์ของอัลเดบารันเนี่ยก็ยังนั่งดูอยู่ตรงนั้นนะครับนั่งดูแบบการซ้อมไปซ้อมมาปุ๊บฝึกไปฝึกมาอยู่ดีๆก็ทยอยหลับกันครับหลับหมดเลยหลับกันหลับจากลูกศิษย์ไปก่อนก็ลามไปที่เทมมะแล้วก็กำลังจะลามไปที่ตัวของ อัสการ์ด ก็คือฝีมือของไอ้สองตัวนี้นั่นแหละนะครับนะเป็นฝีมือของค้างคาวว่าค้างคาวมันปล่อยคลื่นได้ และหันกลับมาทีครับไอ้สองตัวนี้ก็เข้าใจว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวก็เข้าไปฆ่าเลยเพราะว่ายังไงก็เดี๋ยวหลับกันหมดแล้วนะครับหันกลับมาทีครับอัสการ์ดลุกขึ้นมาเสร็จปุ๊บ พร้อมกับ จะโจมตีกลับถามว่าทำไมถึงลุกขึ้นมาได้อัสการ์ดทำลายประสาทหูตัวเองให้ไม่ได้ยินไปแล้วพอรู้สึกว่าแบบไม่ลางไม่ดีคือทำลายละจากอัสการ์ดตาบอดข้างหนึ่งตอนนี้หูหนวกสองข้างด้วยนะครับก็ได้เข้าโจมตีกับทั้งตัวของแบทและก็ตัวของเบฮิมอสนั่นเองซึ่ง ทั้งสองตัวเนี้ย เรียกได้ว่าเอาจริงๆอ่ะ ท่านหนึ่งหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่แต่มันโดนลุมอ่ะมันค่อนข้างตึงมือพอสมควรนะครับแล้วก็ในการต่อสู้นั้นโอ้โหก็เรียกว่าทอรัสค่อนข้างเสียเปรียบในที่นี้คือมันมาจากหลายสาเหตุมันมาจากสาเหตุหนึ่งคือ1โดนลุม2ทอรัสยังเจ็บตัวอยู่ ในการต่อสู้ที่ผ่านมานะครับจากทั้งของคางาโฮะที่ไปแบบโดนตั้งแต่หลาย part ที่แล้วคือมันโดนมาค่อนข้างจะโดนมาเยอะพอสมควร แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือการสูญเสียนะครับ ประสาทได้ยินไปด้วยอย่างเงี้ยคือมันต้องใช้ตาดูอย่างเดียวแล้วตาก็เหลือข้างเดียวอ่ะมันก็เลยแบบพูดยากนะครับก็เรียกว่าเสียท่าในระดับหนึ่งครับจน ตัวของ อัสการ์ดเองเนี่ยก็นึกถึงคำพูดแบบของตัวซาจิทาเลียสอย่างเงี้ยแบบอยากให้ทุกคนแบบ มีแบบอนาคตอะเซนทุกคนแบบอยากให้มีชีวิตต่อไปอะ ตัวอัสการ์ดเองก็ได้ใช้พลังครับครั้งสุดท้ายในการโจมตีก็คือโนวาไททันพลังเนี้ย อัสการ์ดเคยใช้ไปแล้วกับคังอาโฮะแล้วก็อัดจนพื้นแตกเลยนะโนวาไททันเนี่ยแต่ว่าตอนนั้นอะอัสการ์ดใช้ไม่เต็มที่เพราะว่าอยากปล่อยให้คังอาโฮะรอดครับและครั้งนี้อัสการ์ดใช้เต็มที่แล้วก็เรียกได้ว่าตัวของอัสการ์ดเองก็ ยืนตายในที่สุดนะครับหลังจากที่ปล่อยท่าแล้วยืนตายไปแล้วเนี่ยก็ปรากฏขึ้นมาสเปกเตอร์อีกหนึ่งคนครับฟ็อกเซลอส ไอ้ฟ็อกเซลอสเนี่ยมันมาด้วยนะครับแต่ว่าตัวมันไม่ได้เข้ามาสู้ตรงๆหรอก ตัวของมันเองอ่ะ มันมุดอยู่ใต้ดินหลบอยู่เพื่อแบบกะจะซุ่มโจมตีแต่ทีเนี้ยตัวของไอตัวของอัสการ์ดเองอ่ะมันตายไปแล้วไงก็เลยแบบขึ้นมาก็มันใจมึงตายมึงตายกระโดดแบบพยายามแบบถีบหรืออะไรอย่างเงี้ยออกมานะครับแล้วก็มีสิ่งที่ไม่กล้าคิดปรากฏตัวขึ้นนั่นคือคางาโฮะครับปรากฏตัวขึ้นมาซึ่งก็จะมีบทสนทนา ระหว่างตัวของฟ็อกกับคางาโฮะนะครับในเรื่องนี้ คือ คางาโฮะจะถามว่าทำไมมาแบบลอบโจมตีอย่างนี้ปกติเนี่ยฮาเดสจะไม่สั่งให้คนลอบโจมตีนะครับฮาเดสจะสั่งให้แบบโจมตีกันตรงๆฟ็อกก็บอกว่าจริงๆอ่ะการนี้มันไม่ใช่คำสั่งของฮาเดสมันเป็นคำสั่งของแพนโดล่าแพนโดล่าเป็นคนสั่งมาให้โจมตี ซึ่ง ตอนนี้ตัวของ ฮาเดสเองอ่ะ วาด Lost Canvas อยู่ไม่สามารถออกไปไหนได้นะครับคางาโฮะได้ยินอย่างนั้นก็จริงๆต้องบอกว่าคางาโฮะเป็นคนที่ยึดติดกับ ตัวฮาเดสมากนะคือรับใช้แค่ฮาเดสคนเดียวและฮาเดสก็ ฮาเดสไม่สั่งคางาโฮะไม่ทำแล้วก็ไม่ได้สนใจคำสั่งของแพนโดล่าด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ได้สนใจว่า กองทัพยมโลกจะชนะหรือไม่แต่แค่ให้ตัวเองได้รับใช้ก็พอนะครับหลังจากนั้นถามไถ่อะไรเสร็จปุ๊บคางาโฮะครับก็ฆ่าฟ็อกเซลอสตายนะครับซึ่งลืมบอกไปไอ้แบทกับไอ้เบฮิมอตเมื่อกี้ก็ตายไปหมดแล้ว นะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับเทนมะก็ตื่นขึ้นมาคือตื่นขึ้นมาดื้อๆไม่รู้เรื่องแล้วก็ตื่นขึ้นมามองไปที่ข้างตัวก็เห็น ฮอรัสอัสการ์ดนอนเสียชีวิตอยู่ข้างๆครับ ซึ่ง พอมองไปอีกทีนึงก็ได้เห็นคางาโฮะอยู่ ตัวของ เทนมะเนี่ยก็จะแบบเข้าไปโจมตีคางาโฮะเลยนะแบบเฮ้ยแบบทำให้แอสการ์ดตายเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวของคางาโฮะบอกว่า ไม่ได้เป็นคนฆ่า แล้วกว่าจะจับไอ้ตัวร่างของแอสการ์ดที่ยืนตายอ่ะลงมานอนได้เนี่ย มันค่อนข้างลำบากพอสมควรเลยแหละแล้วก็บอกว่าหลังจากเนี้ย ตัวของเทนมะเองอ่ะจะไม่มีคำว่าปลอดภัยแล้ว ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเพราะว่ากองทัพของยมโลกเนี่ยด้วยความแพนที่แพนโดล่าค่อนข้างจะชิงชังตัวเทนมะกับซาชามากเนี่ย แพนโดล่าจะส่งคนมาฆ่าเทนมะเพราะว่าถูกฆ่าได้ง่ายกว่า ถ้าส่งไปฆ่าซาชามันเจอโกเซนไงถ้าส่งฆ่าเทนมะอย่างน้อยเทนมะมันเป็นแค่ซิลเวอร์เซนไม่คงไม่มีใครมาปกป้องหรอกอะไรเงี้ยกางโฮก็เตือนเอาไว้นะครับแล้วก็ เป็นการจบ ตอนนี้เอาจริงๆเนี่ยจะมีฉากที่ลูกศิษย์อังเดบารันก็เห็นแล้วแบบลุกขึ้นมาก็เห็นตัวของอังเดบารันตาย ก็ค่อนข้างจะ นั่นแหละนะครับน่าเสียใจนิดนึง จบไปแล้วครับกับ part ที่6มาถึง part นี้ครับเราเสียโกเซนกันไปถึง3คนแล้ว ใน part นี้จะเห็นว่า เป็นการปรากฏตัวของใครหลายๆคนจะ เพิ่มในฝั่งของสเปกเตอร์ แต่ของฝั่งตัวเอกจะไม่ได้ปรากฏตัวจริงๆฝั่งตัวเอกมีการปรากฏตัวของโกเซนอีกประมาณคนสองคนจะมีรูปของสกอร์เปียนอะไรเงี้ยโผล่มาแวบๆแต่ก็นั่นแหละครับมันไม่ได้มีบทพูดอะไรเลยไม่ได้มาใส่นะครับแล้วก็เป็นการที่บอกว่าเทนมะอยู่ในอันตรายน่าติดตามต่อครับไว้เจอกันใหม่ part ที่7ครับขอบคุณมากที่ตามวันนี้ไปละสวัสดีครับ